พี่อยากจระถามเด็กรุ่นใหม่ก่อนว่าการที่คุณจะมีอิสรภาพทางการเงินหรือมีสินทรัพย์มากขึ้นในอนาคตเนี่ยคุณต้องเซ็ตสฝ่ายหรือว่ายอมอดทนกับยอมสูญเสียอะไรบางอย่างในช่วงต้นไหมอิสรภาพทางการเงินไม่ได้เท่ากับการลงทุนหรือคุณต้องลงทุนให้สําเร็จเสมอไปคุณจะอดออมก็ได้คุณหรือว่าคือไม่ใช่หุ้นคุณจะหาเงินให้มันง้อเงินคุณจะทําธุรกิจแบบไหนคุณรักอะไรคุณอยากจะทําอะไรคุณทําได้หมด หรืคุณยังเชื่อในทฤษฎีมีเงินใช้ซะมีชีวิตใช้ไปเดี๋ยวก็ตายแล้วหรือเปล่าก็แสดงว่าเด็กรุ่นใหม่ที่บอกว่ามีชีวิตใช้ซะมีเงินใช้ให้หมดควรจะไปหาประสบการณ์มากกว่าทํางานเป็น,นชีวิตของเราไม่ควรจะประหยัดเงินประหยัดไปเพื่ออะไรและจะหวังอะไรถ้าคุณยังเชื่อทฤษฎีนั้นอยู่เพราะว่าถ้าคุณไม่มีความรู้ในการลงทุนอะไรสัออย่างหนึ่ง<ถ>คุณก็เสียเปรียบชาวบ้านเขาอะที่ด้านถามพี่บอกว่า สาตาร์ศรัทธาในตลาดหุ้นไทยอยู่ไหมพี่โอาา๋ศรัทธาผมต้องถามนะคุณกลจับไปนะหรือถามเด็กๆรุ่นให,หม่กลับมาศรัทธาในตัวเองอยู่ไหมศรัทธา,าในตัวเองไหมว่าตัวเองต้องทําได้และคิดหน่อยว่าไอ้ที่จะต้องทําได้ต้องทํำยังไง พี่วีลงทุนมามแล้วก็มีวินัยมีแผนมีความเชี่ยวชาญมีความรู้ลึกซึ้งนะคะสำเร็จมาแล้วแล้วก็มาให้ความรู้เราเยอะมากนะคะแต่ว่าวันนี้คนรุ่นใหม่หรือว่านักลงทุนบางกลุ่มที่ยังไม่ได้สําเร็จเลยนะคะ<ม>เขาเขาอาจจะยังไม่ได้มีของดีๆอยู่ในมือเลยแล้วก็<ม>รอรอบรอจังหวะรออนาคตท่ามกลางสิ่งที่เขาหวาดกัวหลายๆอย่าง<ม>นะคะ<ม>กับคนที่ยังไม่ได้สําเร็จกับคนที่รอโอกาส การลงทุนในหุ้นไทยหรือเลือกหุ้นดีๆที่พี่วีว่ามันยังเป็นโอกาสในการทําให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นไหมอิสรภาพทางการเงินที่พี่วีอยากเห็นคนไทยมีนะคะอาจจะทําได้หลายอย่างแต่ว่าหุ้นก็เป็นสิ่งที่คนคาดหวังเรายังมีโอกาสไหมคะมีโอกาสที่เราคุยกันมาทุกวัน,นตลอดนี่เรามีโอกาส<ม><ม>ยิ่งรุ่นปัจจุบันโอกาสมันเกิดขึ้นหลายที่มากเลยขอให้คุณหาความรู้ะนะครับพี่แต่ว่าพี่อยากกระถามเด็กรุ่นใหม่ก่อนว่า การที่คุณจะมีอิสรภาพทางการเงินหรือมีสินทรัพย์มากขึ้นในอนาคตเนี่ยคุณต้องเซทสึายหรือว่ายอมอดทนกับยอมสูญเสียอะไรบางอย่างในช่วงต้นไหมคุณเชื่อในยุคคุณยังเชื่อในทฤษฎีมีเงินใช้ซะมีชีวิตใช้ไปเดี๋ยวก็ตายแล้วหรือเปล่าอ่ะถ้าคุณยังเชื่อในทฤษฎีนั้นอยู่โอกาสที่คุณจะมีอิสรภาพทางการเงินก็น้อยแล้วผมเชื่อได้เลยว่าเด็กรุ่นใหม่เพราะว่าสถิติของแมนชั่นไม่หลอกเราอายุยี 29, ่สิบหนถึงีบ้มีมากที่สุด และหนึ่งในสี่ของคนที่อายุ25-29เป็นหนี้เสียหนึ่งในสก็แสดงว่าเด็กรุ่นใหม่ที่บอกว่ามีชีวิตใช้ซะมีเงินใช้ให้หมดควรจะไปหาประสบการณ์มากกว่าทํางานเป็นชีวิตของเราไม่ควรจะประหยัดเงินประหยัดไปเพื่ออะไรแล้วจะหวังอะไรถ้าคุณยังเชื่อทฤษฎีนั้นอยู่ถูกป่ะเั้นคุณต้องคุณต้องเปลี่ยนแนวความคิดก่อนว่าคุณต้องคุณต้องยอมทนทุกข์อะไรบางอย่างก่อน ถ้าคุณไม่ใช่ซื้อเสรีนี้ก็จบแล้วคุณต้องซักคิฟายบางอย่างก่อนน่ะในช่วงต้นของชีวิตคุณจะซื้อรถเลยเหรอถามจริงอาบ้านยังโอเคมีมูลค่าสินทรัพย์ยังพอมีแนวโน้มที่จะขึ้นได้คอนโดถ้าไม่คิดอะไรมากจะปล่อยเช่าได้ไปอยู่บ้านพ่อแม่แล้วปล่อยเช่าก็อย,อยังดีใช่ปะ่ะแต่บางช่วงเวลาถ้าเราไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านค่าส่วนกลางค่า whatever ปล่อยเช่าก็ย,ยังดีแต่เราเริ่มต้นเราก็เป็นหนี้ด้วยงานซื้อรถเป็นหนี้ด้วยงานที่เรา จะแม้กระทั่งอีเวนต์ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนก็คือเป็นหนี้นะครับเป็นหนี้โดยออมหรือที่ไม่ได้ตังใจซื้อนูนซื้อนั่นศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนเต็ไมไปหมดเลยจนมันจ่ายเท่ากับเงินเดือนโดยที่ไม่รู้ตัวเลยมันแล้วอีบัตรเครดิตนี่ก็ตัวดีเลยให้ใช้ห้าเท่าเงินเดือนเฮ้ยสิบเท่าเงินเดือนอะไรของพวกเองเนี่ยแล้วก็อินฟลชั่นไลฟ์สไตล์ชอบเกิดขึ้นเงินเดือนเพิ่มขึ้นปีนึงก็ต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นเท่ากับเงินที่เพิ่มขึ้นถ้ายังคงงถ้้้ายยยยังงเป็นนแแบบีอออู่่่ลวไมออไมมมมฟ ไม่ยอมลดละเลิกผู้นีบ้างในบางส่วนเนี่ยแล้วคุณจะเอาเงินที่ไหนไปสะสมสนินทรัพย์ล่ะอ่ะเมื่อมาคุณเริ่มต้นแบบนี้พ๊กคุณไม่มีเงินแล้วคุณจะหาคุณก็จะเริ่มคิดไปสั่นหาความรู้เป็นทำไมแค่สักวันนี้จะมีเงินสักบาทนึงไปลงทุนหุ้นยังไม่มีเลยเอ๋อมันก็เริ่มต้นอย่างนี้งอนละต่อไปครับผมก็ไปเอาสอนล่เด็กเงินสักบาทต่อเดือนจะหาไม่ได้เชียวหรอว่าเอาวะเดินจากหน้าถนนเนี้ยหน้าซอยเนี้ยบนพื้นมันต้องมีสักบาทหนึ่ที่เก็บวะ ค่าต้าถนนเอาคือว่าประหยัดบางอย่างที่กาแฟหรือว่าไลฟ์สไตล์อะไรก็ได้อย่างถูกไหมคือไม่ต้องแซกซีฟาคือมันต้องต้องยอมแต่ไม่ได้ยอมถึงขนาดโอ้โหจะแบบผอมแห้งแรงน้อยอย่างพี่วีนะค่ะอีเวตนแม้กระทั่งวันนี้พี่จะกินอะไรพี่ยังต้องคิดเลยอ่ะว่ามันคุ้มค่าการกินไหมคือจะหาว่าโรคจิตก็ได้แต่เป็นโรคจิตมาตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าแล้วคือเราเราแช้ซีฟกับหลายเรื่องแม้กระทั่งน้ำเปล่าผมไม่สั่งในร้านอาหารผมก็เล่าให้ทุกคนฟังหลายคนละ น้ำเปล่าก็ไม่เอาโอเลี้ยงหว่าบางทีมันเขาก็มโมโหนะโอเลี้ยงไหมน้ำลำไยไหมกระเจี๊ยบไหมไม่เอาน้ำเปล่าไม่เอาจะเอาไปทําไมมีน้ําฟรีกินข้างนอกูุป,ปะกดจากบ้านมาก็ได้มีน้ําฟรีอยู่บนรถไม่เอาเข้าร้านก็อ,อยู่บนรถก็ได้เดี๋ยวแวะไปกินประหยัดถึงขนาดนั้นน,ะนี่จะกินแบบเอาเงี้ยระหว่างทางจักถึงสุขเนี่ยเข้าร้านอาหารไม่เคยเลยลงศูนย์อาหารอย่างเดียวถูกกว่าตั้งเยอะเรื่องอะไรเข้าไปร้านอาหารสองร้อยห้าสิบสามร้อยบาทสี่ร้อย พีพ่เสียเงินตรงนั้นทําไมเขาอาจจะเกลียดพี่ก็ได้นะร้านอาหารแต่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเราซึ่งไอ้ประหยัดพวกนี้ถามว่ามันไม่เห็นว่าถ้าวันไหนผมประหยัดได้เท่าไหร่อ่ะผมก็ซื้อกองทุนตาสารเงินไปเท่านั้นอ่ะเหลือเท่าไหร่อ่ะมันเดือนไม่ได้ใช้เลยก็เอาแค่ไม่ในี้ตาสารเงินไปก่อนเดี๋ยวนี้แทบไม่ได้ดูบัญชีเงินเดือนเลยเพราะไม่ต้องใช้ก็เก็บไว้ในตาอาหารเงินแล้วพอถึงเวลามันหุ้นลบมากมีเงินอยู่แล้วก็ไปซื้อหุ้นประหยัดเพื่อที่จะเซฟเงินส่วนนั้นเอาไปสร้าง ให้กา,ารกูเงยต่อบาทหนึ่งก็ยังดีคบาทหนึ่งก็ซื้อกองทุนตราสารเงินได้บาทหนึ่งก็ซื้อกองทุนหุ้นเซ็ทฟิฟตี้ได้เก็บวันนี้ได้สองบาทก็เอาคุณไม่ต้องมีเป็นแสนเป็นล้านบาทหนึ่งยังได้เลยนี่คุณยังขอร้องกองทุนอยู่ห้าสิบตังแม่งเลยคือชอบหาข้ออา้างแต่ขณะนั้นถ้าคุณไม่เซ็ฟิฟายคุณก็จะไม่ได้สิ่งที่ในอนาคตที่คุณอยากได้แต่มันมีคนที่ไม่ซ็ทฟิฟายแล้วมันมีชีวิตที่มีอิสระทางการเงินได้ไหมมี มีฟลุกบ้างโชคดีบ้างเจอผู้อุปถัมบ้างอันนีแล้วคนกลุ่มนี้ไปเป็น influencer ให้เรามีความรู้สึกว่าไม่ต้องเรียนไม่ต้องทํางานมีชีวิตสบายได้ไอเราก็เชื่อไปแนวนั้นหมดนะจริงจริงแล้วมันอาจจะมีในร้านคนมีแค่คนเดียวที่ทําได้ก็าบอก influencer เป็นคนดูเป็นร้านแล้วก็เชื่อว่าเฮ้ยฉันเป็นหนึ่งในร้านนั้นที่จะทําได้บูบชิดคิดไปเถอะคิดไปเลยแล้วอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะมีสักกี่คนที่ประสบความสำเร็จนี่ด,าด่าเจ็บๆไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะเห็นไปเยอะ ผมอยู่มา30ปีผมไม่รู้ที่เห็นมันอย่างขนาดไหนถือว่าถือว่าเป็นการสอนอะไรกันนะค่ะเพื่อนถามอีกว่าเฮ้ยพี่นเก่งเรื่องลงทุนหุ้นอาจารย์นิเวศก็เก่งเรื่องลงทุนนี่คนนู้นก็เก่งคนนี้ก็เก่งผมไม่เก่งผมลงทุนไหพี่อิสรางการเงินเน่ะไม่ต้องลงทุนก็มีได้นะเริ่มต้นจากประหยัดก่อนได้ไหมไม่ต้องลงทุนฝากเงินไว้ก็ได้ฝากนิว้เฉยๆเอาไปซื้อตราสารเงินได้ดอกเบี้ยหนึ่งประเด็นสองประเด็นก็ได้คุณก็มีแท้งการเงินได้ แต่คุณก็มีอิสระทางการเงินในไลฟ์สไตล์ที่คุณควรจะเป็นไม่ต้องลงทุนแต่ไอ้ที่คุณไม่มีอิสระารทางการเงินน่ะไม่ใช่เพราะคุณไม่ลงทุนมีหลายกลุก่มรัวชอบแบบไปบอกว่าต้องลงทุนนะไม่งั้นคุณจะเสียอกปจุดนีนน้ที่คอไม่งั้นคุณจะมีอิสระารทางการเงินไม่ได้เฮ้ยอย่าไปบอกน้องเขาอย่างนั้นไม่ต้องลงทุนก็ได้คุณมีเงินเท่าไหร่คุณก็เก็บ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 ในตุ่มก็ได้เอาทำมันปูกไม่ขึ้นเก็บเก็บเก็บถ้าวันหนึ่งเงินมันก็ก้อนใหญ่ใหญ่พอที่คุณจะคุณจจะมีเงินนน่าายยใใช้้สอไดคต พ่อแม่ผมก็ไม่ได้ลงทุนในหุ้นแล้วก็ผมก็เชื่อว่าคนที่มีอยู่เท่าทางการเงินหลายคนที่อยู่ในโลกหรือว่าอยู่ในประเทศนี้ก็ไม่ได้ลงทุนในหุ้นอิสรพาท,ทางการเงินไม่ได้เท่ากับการลงทุนหรือคุณต้องลงทุนให้สําเร็จเสมอไปคุณจะอดออมก็ได้คุณหรือว่าคือไม่ใช่หุ้นคุณจะหาเงินให้มันงอกเงินคุณจะทําธุรกิจแบบไหนคุณรักอะไรคุณอยากจะทําอะไร คุณทําได้หมดที่มีทีมันรายได้เนี่ยนะแล้วคุณเก็บรายได้นั้นมากกว่าค่าใช้จ่ายคุณแล้วเก็บไปเรื่อยๆได้อิงที่เก็บไม่จำเป็นต้องลงทุนคุณถือไว้เฉยมันก็ไม่สูญเสียค่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจะมีท่าทางการเงินไม่ได้ถ้าไม่ลงทุนมีได้หมดเพราะนั้นไม่ต้องมาเปิดพอร์ตกับบลรพายถ้ามันยังไม่มีความรู้มากพอเพราะว่าถ้าคุณไม่มีความรู้ในการลงทุนในสักอย่างหนึ่งคุณก็เสียเปรียบชาวบ้านเขาอ่ะช่ดๆบิตคอยคือมัน็มา7น0 0 0เหรียญคุณก็ไปฟอลโล่ แล้วเด้งส่วนหน้าคุณไปเจ็ดหมื่นอเอาตายคนมีความรู้เขาก็กินคุณหมดดีทองคําขึ้นมาสองพันสี่รอยเหรียญเพิ่งจะไปซื้อขึ้นมาสี่0 0่นบาทเพิ่งจะไปซื้ออีตอนสองหมื่นทำไมไม่ซื้อมาแล้วตอนสี่หมื่นกว่าจะมาไล่ซื้ออา้าวอะไรอะ่ะคือถ,ถ้าไม่มีความรู้วงการ,หรไหนคุณก็แพ้ใช่วงการภาพคุณก็โดนหลอก <c oughs> ดูภาพไม่เป็นตูกว่าเพชรคุณก็โดนหลอกค่ะ <C oughs> เล่าก็โดนหลอกไวน์ลงทุนได้ก็โดนหลอกรูปภาพก็โดนหลอกคือ มันโดนหลอกได้หมดอ่ะถ้าคุณไม่มีความรู้นะคือแต่ถ้าไม่มีความรู้เลยเลยคุณก็เก็บเงินไว้เฉยๆไม่ไม่รู้ว่าเก็บเงินไว้เฉยๆแล้วมันมันตายหรอคือมันมันมีเงินเยอะๆไม่ดีอรอคือไม่รู้ไะคือคือเก็บเงินไว้ไม่ได้เหรอต้องไปซื้อมันต้องแบบหกทับหกหกทับเจ็ดเจ็ดทับเจ็ดแปดทับแปดนี่ผมมีโมโหเลยนะหกทับหกยังไม่กี่วันเลยนะเองมีหกทับสิบห้า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพุ่มพามงแล้วมี after party ซลล์อีกว่าเอาเน่แสดงว่าคือมันอาจจะมีสิ่งยั่วยุมากเรื่องของการดึงเงินในกระเป๋าเรานะคะคือเบื้องต้นคือทําให้เงินน่อยู่กับเราก่อนแล้วก็ไปคิดว่าจะทําให้มันง้เงินได้ยังไงหรือว่าอย่างน้อยก็ประหยัดอดทนไปมันอีกคำหนึ่งคือค่ะกีด้าถามพี่่อกว่าจุดิสตาศรัทธาในตลาดหุ้นไทยอยู่ไหมพี่บอกศรัทธาผมต้องถามนะคุณผูับไปนะหรือถามเด็กๆรุ่นใหม่กลับไปศรัทธาในตัวเองอยู่ไหม ศรัทธาในตัวเองไหมว่าตัวเองต้องทําได้และคิดหน่อยว่าไอ้ที่จะต้องทําได้อะต้องทำอย่างไงแล้วไอ้ที่ทาอยู่แล้วมันไม่ได้อะแล้วจะต้องทาอยู่ยงนั้นต่อไปแล้วคุณคิดว่าผลลัพธ์จะเปลี่ยนไหมเพราะฉะนั้นศรัทธาในตัวเองด้วยนะว่าตัวเองต้องทําได้ผลลัพธ์ที่มันจะเกิดมันไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งที่ทำแล้วเหมือนเดิมสิ่งที่ต้องทําแล้วมันใหม่แล้วมันเกิดผลลัพธ์ใหม่ไม่ได้ทําเหมือนเดิมและว่าจะรวยทําเหมือนเดิมแล้วจะมีทํางการเงินด่าคนอื่นเขาไปเรื่อย บูลลี <Das que at> <b un ny> ่คนอื่นเขาไปเรื่อยแล้วจ,จะเจริญถ้ามันทําอย่างนั้นแล้วยังไม่จเจริญค่ะ <c oughs> มันก็ยังไม่จเจริญต่อไปนะถ้ามึงทําอย่างนั้นตรดทานในตัวเองด้วยฝากเอาไว้สุดท้ายแล้วเวลาเราเสียเวลาเราไปเยอะนี่แล้วว่าครึ่งหนึ่งเราอบรมอีกครึ่งหนึ่งเราคุยเรื่องลงทุน <c oughs> <c oughs> แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะสิ่งที่พี่บีมีศรัทธานะคะก็คือศรัทธาในตลาดหุ้นไทยศรัทธาในสิ่งที่เป็นจุดแข็งธุรกิจที่มีโอกาสเติบโตของไทยนะคะมันยังมีนะคะดังนั้น วันนี้เราก็ได้ความรู้นะคะเอาไปเพื่อศึกษาต่อนะคะคุณจะได้มีโอกาสในการลงทุนมีโอกาสในการสร้างอิสรภาพทางการเงินอีกทางหนึ่งได้เพิ่มเติมนะคะวันนี้ขอบคุณพี่บีมากๆเลยนะคะคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีค่ะ <laughs>